ณเส้นขอบฟ้าที่ความงามมาบรรจบกับความเรียบง่าย ที่ที่ความสุขไม่ได้ถูกประเมินค่าโดยวัตถุ ที่ที่ความศรัทธายังคงแกร่งกล้าใต้ร่มเงาแห่งพุทธศาสนา ที่ที่ความตระการตาแห่งอารยธรรมยังคงเจิดจ้าท้าทายกาลเวลา ที่นี่ที่ภูฏาน บันดาลทุกความสุขโดยบ้านบันดาลใจทัวร์กับแพ็กเกจอิ่มใจ ห้า วัน สี่ คืน จาก หกหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท เหลือเพียง ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท สอบถามรายละเอียดโทร ศูนย์ แปด เก้า แปด เก้า เจ็ด เก้า แปด สาม สอง แล้วพบกันในงานไทยเที่ยวไทย สามสิบ สิงหาคม ถึง สอง กันยายนนี้ ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์